ใครบ้างที่กำลังส่องคุณอยู่ เขาส่องด้วยความรู้สึกยังไง ใช่คนที่คุณคิดว่าเป็นเขาหรือเปล่า และสำหรับคนที่คุณไปส่องเขาเสมอ แอบส่องเขาอยู่ตลอด เขาจะรู้ตัวบ้างไหม ว่าคุณกำลังส่องเขาอยู่ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน คลิปนี้สำหรับชาวส่อง เรามาดูกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างชาวส่องนั้นเป็นยังไงบ้าง Two of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน The Fool The World Three of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม Nine of Swords Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Five of Pentacles Five of Cups Three of Wands Nine of Cups สำหรับคนที่มาส่องอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน สำหรับคนที่เข้ามาส่องคุณก็คือคนคุยของคุณนั่นเอง หรือคนที่คุณเพิ่งจะรู้จักพบเจอ หรือเขาให้ความสนใจกับคุณในรูปแบบของรักทางไกล รักออนไลน์ คนคนนี้รู้จักกับคุณจากโลกออนไลน์และสื่อออนไลน์ เขาพยายามที่จะอยากจะรู้จักคุณในอีกมุมหนึ่ง แล้วก็อยากจะติดต่อกับคุณ เพียงแต่เขาอยากจะต้องการรู้จักคุณในรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบ แล้วก็ ต้องการที่จะ ขยับความสัมพันธ์ให้มากขึ้น เก้าถ้วยเขาพึงพอใจในความเป็นคุณมากๆ ทั้งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณ การแสดงออกของคุณ การโพสต์หรือการแสดงความเป็นตัวตนของคุณผ่านโลกออนไลน์นั้น รู้สึกว่าเขาจะถูกใจเขามากๆ และก็อีกคนนึงนั้นเป็นคู่รักของคุณหรือคนรักของคุณนั่นเอง สำหรับคนที่กำลังมีความรัก รักทางไกลรักออนไลน์ คนที่เข้ามาส่องคุณอยู่เสมอตอนนี้ก็คือคนคนนั้นของคุณนั่นเอง เขาอยากจะมาดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง และด้วยความคิดถึงที่มีให้กับคุณ โจโวนี่คือการเติมเต็มในเรื่องของความสุข คุณคือความสุขของเขา ทำให้เขามาส่องคุณอยู่บ่อยๆ และสำหรับอีกหนึ่งคนที่เข้ามาส่องคุณ นั่นก็คือ คู่กรณีของคุณนั่นเอง คู่กรณีเดิม คนรักเดิม คนรักเก่า ที่เคยมีปัญหากันไปแล้ว จบกันไปแล้ว เจ็บปวดและผิดหวังกันมาแล้ว แต่บางอย่างยังคงค้างคาใจในกันและกันอยู่ สามดาบ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณยังคงอยู่ ความเจ็บปวดที่เขามีให้คุณก็เช่นกันยังคงอยู่ เขารู้สึกผิดหวัง เสียใจในการที่เขามาส่องคุณแล้วเห็นคุณสุขสบายดี คุณมีความสุขหรืออยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคน หรืออยู่ในระยะที่คุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็ตาม เขาค่อนข้างที่จะผิดหวังที่เห็นคุณกำลังมีความสุขและเริ่มต้นความสัมพันธ์ การพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณที่คุณกำลังแสดงออกตอนนี้ หรือการแสดงตัวตนว่าคุณโสดอยู่ตอนนี้ ค่อนข้างที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สามไม้เท้าการที่คุณเปิดรับให้คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือแจ้งสถานะว่าโสด พร้อมที่จะคบหาดูใจกับใครแล้วนั้นทำให้เขารู้สึกว่าไม่โอเค เขามีความรู้สึกว่าอยากจะจับตาจับจับจ้องมองดูคุณว่าผลงานจะเป็นยังไง ความรักของคุณจะเป็นยังไง รอดูว่าจะไปด้วยกันแค่ไหน ลักษณะเป็นแบบนั้น นี่คืออีกหนึ่งคนที่มาส่องคุณ สำหรับคนที่คุณไปแอบส่องเขา คนนั้นน่าจะเป็นคนที่คุณแอบปลื้มและแอบชอบเขามานานแล้ว สองถ้วย และก็ The World บ่งบอกถึงคนที่คุณรู้สึกโอเคมากๆ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขามากๆ คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าสนใจ แต่คุณไม่กล้าที่จะแสดงความเป็นตัวตนของคุณ ไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของคุณ นั่นเป็นเพราะว่าติดที่ไพ่ห้าเหรียญ คุณมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะดูไม่คู่ควร หรือเขาน่าจะมีคนที่คู่ควรกับเขาอยู่แล้ว หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว จึงทำให้คุณเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ เป็นคนที่แอบรักแอบปลื้มแอบชอบนั่นเอง เนี่ยคือไพ่เก้าถ้วย คุณมีความรู้สึกว่า คุณมักจะติดตามรับรู้เรื่องราวความเป็นไปของเขาบ่อยๆ ส่วนคนที่มักจะไปส่องแฟนเก่า ก็เช่นเดียวกันกับความหมายเมื่อกี้ แฟนเก่าของคุณก็ส่องคุณเหมือนกัน คุณเองก็เช่นกัน คุณทั้งคู่จบความสัมพันธ์ก็จริง แต่ความรู้สึกบางความรู้สึกนั้นยังไม่จบ จึงทำยังให้มาส่องกันอยู่เสมอ สำหรับชาวส่องทั้งหลาย เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ